สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card นะคะ ใน topic ที่ว่าเราจะได้กลับมารักกันไหมค่ะ กติกาค่ะมีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองนะคะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง กองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ The Sun และอีกใบหนึ่งค่ะเป็น Ace of Pentacles ค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ โอกาสในการกลับมาค่อนข้างดีนะคะ กลับมาแล้วมีความชัดเจน มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ มีการต่อยอดไปในทางที่ดีได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ Two of Pentacles นะคะ Nine of Swords ค่ะ Nine of Swords ค่ะ และใบสุดท้ายนะคะเป็น Five of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ มันมีความลังเลสงสัยค่ะ แต่ถามว่าจะกลับมาไหมดูเหมือนกับกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ เหมือนการกลับมาของคุณนะคะ เหมือนคุณจะพยายามไฟแต่คุณก็รู้ว่าสุดท้ายค่ะ เขาอาจจะไม่เลือกคุณ หรือเขาเองอาจจะมีช้อยมีตัวเลือกอื่นนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ก็แนะนำให้อยู่กับปัจจุบันค่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคนอื่นก็ได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Four of Swords ค่ะ Nine of Pentacles และใบสุดท้ายนะคะเป็น Three of Pentacles ค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สามเนี่ยถามว่าเขาจะกลับมาไหมกลับมารักกันได้หรือเปล่านะคะ Four of Swords อยู่ในช่วงของการประเมินผลนะคะ เราอาจจะกลับไปคิดนะคะว่าที่ผ่านมาความรักของเราเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็กลับมาตั้งสติทบทวนดูอีกทีหนึ่งนะคะ Nine of Pentacles ค่ะ เรายังอยู่ในภาวะที่เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างมากนะคะ เราอารมณ์ว่าไม่มีเขาเราก็อยู่ได้นะคะ เรามีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เรามั่นใจว่าเราสามารถหาคนใหม่ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ Three of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย มันมีโอกาสที่อาจจะกลับมาพูดคุยนะคะ แต่ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของการกลับมาคบกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ก็ประเมินผลกันอีกทีนะคะ ดูพฤติกรรมกันไปก่อนค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ